สวัสดีค่ะ อ้าว เอ บี ซี ของข่อยมาพ้อกันอีกแล้ว อ้าว มา โอ้ ข่อยก็เป็นตามัวๆแหม จักเป็นอิหยังแหม เอามา <laughs> โอเคแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ เอา อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นรู้จักกันกับผู้บ่าวนี่แหละ ทางแอปสีฟ้า คุยกันอยู่กายครึ่งปี ผู้บ่าวก็เลยมาหา ผู้บ่าวบ่เคยมาไทยเดะ เจ้าของก็เป็นคนจัดการเรื่องโรงแรมเรื่องหยังให้หมด แต่ว่าเขาอะก็โอนเงินมาให้ เขาอันนี้หมดส่งเงิน เพราะว่าเขาว่าเขาเฮ็ดบ่เป็น เจ้าของก็ไปเฮ็ดให้เรียบร้อย ไปเบิ่งโรงแรมเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ก็มา พอเขามาฮอดก็พากันไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แล้วก็อยู่นำกัน รวบรัดตัดตอนมาว่าย่างไป ย่างไปเล่นย่างไปผ่านร้านร้านหนึ่งมันเป็นร้านนวด เป็นร้านแบบนวดแผนไทย เจ้าของก็เลยถามฝรั่งว่าเคยนวดบ่ ฝรั่งเลยว่าบ่เคยนวด ก็เลยถามว่าประเทศคุณมีบ่ น้องเจ้าของเรื่องถามว่า ฝรั่งก็บอกว่ามีแต่ว่าฉันบ่เคยนวด เพราะว่าฉันบ่รู้ว่ามันคืออิหยัง ผู้สาวก็ว่าอั่น massage massage จั่งซี้เนาะ ก็ว่าเออฉันรู้ว่า massage แต่ว่าฉันบ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใด ก็เลยว่า เลยอยากให้ผู้บ่าวลองเด้อบัด ผู้บ่าวก็เลยเอาลองก็ลอง ก็เลยไปนวดคู่กันนั่นแหละ หลังจากถามราคาถามหยังน้องน้องก็ว่าก็พร้อมไปถามราคาเบิ่ง อืม ราคาก็โอเค ราคานี้ก็ตกลงกันว่านวดชั่วโมงหนึ่ง ก็เขาก็นวดให้ เออ หมอนวดก็นวดดีอยู่ ผู้บ่าวก็ อั่น ฝรั่งก็มัก ตอนแรกฝรั่งก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ พอต่อมาก็ดีว่าซั้น ก็โอเค ก็นับจากนั้นมาน่ะ สองมื้อฝรั่งก็สิมาขอนวดเทื่อหนึ่งก็ชวนผู้สาวไปนวดก็ไปนวด ก็ดี ก็ติดใจว่าซั่นเถาะ อ้าว ก็บ่อิหยัง อันนี้เว้าเรื่องว่าเขารู้จักการนวดเนาะ นวดแผนไทยเรา ทีนี้เขาก็กลับไปประเทศ หลังจากนั้นก็คบกันมาอีกสี่ปีพู้นเดะ มาทุกครั้งอะ เขาก็สิเอา เจ้าของก็สิพาฝรั่งไปนวด ก็จนว่าบัดนี้รวบรัดตัดตอนไป เจ้าของได้ไปอยู่เมืองนอก ไปโดยว่า เอาไปที่วีซาว่าจดทะเบียนอยู่ร่วมกันโดยบ่ได้แต่งงานเนาะ เออ บ่ได้แต่งงานบ่ได้จดทะเบียน เอ้ย บ่ได้จดทะเบียนสมรส ก็ไปอยู่นำเขา แล้วเวลาว่างๆ เจ้าของก็ไปเรียนภาษานี่แหละ ไปฮอดก็ไปโรงเรียนไปนี่ เวลาเจ้าของว่างก็ไปหั้นไปนี่ หรือว่ามีงานไทยที่เขานั่นนวดนี่ ออกบูธออกหยังซี้ ผัวเจ้าของก็จะมักชวนไปนวด ประมาณว่าผัวนี่มักการนวดเป็นชีวิตจิตใจ จนเจ้าของคิดว่า เอ๊ะ กลับมาไทยเทื่อหน้าสิไปเรียนนวดบ่ เอามาไว้ถ้านวดผัวบริการผัวว่าซั้นเนาะ เออ ให้ผัวแบบว่าประทับใจ เพราะว่าไปนวดเองมันก็แพงเนาะ ก็บอกผัว ผัวก็ว่า เออ ดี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  บ่มีปัญหาเดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินให้เธอเอง อ้าว หลังจากนั้นก็อยู่ คบกันได้มาห้าปีเนาะ ไปอยู่เมืองนอกอะ อยู่สองปีเป็นเจ็ดปีแล้วเดะ ก็เจ้าของบัดนี้ก็ได้ทำงานแล้วล่ะ ก็รู้ที่ไปที่มา ก็เว้าก็พอ พอเอาตัวรอดได้ มีมื้อหนึ่ง หมู่ก็เลยมาชวนเจ้าของว่าไปเที่ยวโซนใกล้ใกล้ล่ะ อ่า ยุโรปมันก็ไปหากันได้หมดเนาะ ไปเที่ยวโซนใกล้ใกล้ว่าหมู่ชวนว่าไปนอนค้างคืนจักสองมื้อ ไปเล่น เจ้าของก็เลย โดยที่ว่าเว้ากันว่าบ่ต้องผู้ชายไปนำ ไปแต่ซุมผู้หญิง เป็นผู้หญิงไทยนี่ล่ะ เออ หมู่เจ้ามานัดกันไปว่าไปเที่ยว ก็มี มีฝรั่งปนนำอยู่ก็ว่า เออ ไปก็ไป นัดกันไปว่าสองคืน ไปเที่ยวประเทศอื่นนะ เพิ่นก็ไปโลด ก็บอกผัว ผัวก็โอเค เธอไปเลยบ่เป็นหยังบ่มีปัญหา บัดนี้ เจ้าของก็ไปเที่ยว ระหว่างไปเที่ยวนั่นก็คือแบบวิดีโอคอลมาหาผัวอยู่ เป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ ถามผัว ผัวก็ เออ บ่เป็นหยังเธอเที่ยวให้มันส ให้มันอันนั้นเลยบ่ต้องห่วงฉัน ฉันดูแลตัวเองได้ บาดนี้ก็บ่มีเหตุการณ์หยัง เจ้าของกลับมา กลับมาบ้าน ก็มีของมาฝากผัวก็จุ๊บผัวก็ถามนั่นถามนี่ ผัวก็ถามว่า ไปมาน่ะสนุกบ่นี่บ่ อือ ก็บอกว่า เออ ส ก็สนุกดี แล้วทีนี้เจ้าของเลยมาสังเกตเบิ่งว่า เอ้า มัน มัน มันมีแก้ว มัน มันมี อั่น อยู่ใน อั่น อ่า ถุงขยะที่แบบว่าเอาตั้งห้อง ห้องที่แบบเป็นห้องซักรีด เพิ่นสิเก็บ เก็บซุมขวดเบียร์ขวดไวน์อิหยังนี่นำนะ เพิ่นเลยเห็นว่ามันเป็น มันมี มันมี อ่า เป็นไวน์ยี่ห้อหนึ่งที่ว่าเจ้าของบ่เคยกิน แต่เรือนนี่แล้วผัวเจ้าของบ่กิน เจ้าของก็เลยถามผัวแล้วว่า อ่า ไวน์ยี่ห้อนี้มันมาแต่ไส หมู่เจ้าเชื่อบ่ผัวก็ <laughs> บ่รู้ว่าซื่อหรือซื่อบื้อ ผัวก็ตอบตรงๆเลยว่า อ๋อ มันเป็นว่าผู้หญิงที่ฉันว่าเอามานวดเขามา ฮะ เมียก็ตกใจ ผู้หญิงที่เอามานวด ผู้หญิงที่เอามานวดคืออะไรนะแม่ ผัวก็เลยบอกว่า ที่เชิญบ่อยู่นี่ ฉันน่ะ ฉันอยากนวด แต่ว่าฉันบ่กล้าไปร้าน พอดีที่ฉันไปนวดประจำอะ ฉันเคยเอาเบอร์แบบ เอาเบอร์หมอนวดไว้แหม ก็เลยโทรบอกเขาแล้วว่า ให้มานวดอยู่บ้านได้บ่ ฉันจะจ่ายพิเศษให้ แล้ว แล้วที่เมียไปเที่ยวเนี่ย มันเป็นเสาร์อาทิตย์ ซึ่งอันนั้นหยุดงานเนาะ ซึ่งแบบว่าฝรั่งหยุดงานเนาะส่วนมากเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็หมอนวดคนนั้นก็คือเขาก็หยุด วันอาทิตย์ก็คือเขาบ่เฮ็ดงาน ผัวนี่ก็โทรหาโทรนี่เขาล่ะ พอรู้ว่าเมีย คือเมียก็สอเลยเด้ ผัวก็เลยบอกว่า พอฉัน พอ พอเธอไปเนาะ แบบฉันก็เลยคิดว่า โอ๊ย ฉันอยากนวด ฉันรู้สึกว่าฉันปวดเมื่อย ฉันก็เลยพอดี ฉันก็เลยโทรหาพนักงานนวดคนนี้แหละ ที่แรกเขาจะบ่มาดอก แต่ว่าฉันก็ยินดี ฉันจะว่าจะให้พิเศษหลายกว่าที่อยู่ร้าน แล้วก็ค่ารถฉันก็จะเสียให้ ฉันขอนวดจักชั่วโมงหนึ่ง เธอก็เลยตอบตกลง เธอก็เลยมาว่าซั่น <laughs> หมู่เจ้า พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็ซื่อซื่อ ตอนเนี้ยฝรั่งคือหกสิบสี่ปีเด้ ข้อยก็เลย ข้อย ข้อยก็ลืมบอก ฝรั่งหกสิบสี่ปี น้องเจ้าของเรื่องน่ะเพิ่นสี่สิบห้า เออ นั่นแหละ ฝรั่งก็พอว่าจ่ายค่ารถให้เขาเนาะ จ่ายค่ารถให้ ให้พิเศษหลายกว่าที่ ที่ทำงานสองเท่า เขาก็มาแล้วเนาะ ก็ว่าบ้านอยู่ไสเขาก็ว่า เออ เขามาถูก เขาก็มาโดยที่ว่ามาแล้วก็ มานวดบริการถึงบ้านแล้วก็ พอดีอะ เขาเลยบอกว่าเขาขอแบบว่า อ่า มื้อนี้มันเป็นแบบว่าวันเกิดแม่เขา วันเกิดแม่แต่ว่าวันเกิดเขา เขาแต่จริงๆอะเขาคิดว่าจะบ่รับงานวันเกิดแม่ ซึ่งแม่อยู่ไทย เขาก็เลยว่าเขาจะซื้อ อ่า ซื้อไวน์เข้ามาแบบว่าพอดีเขาก็อยากฉลองอยากนี่นะ อยากฉลองอยากนี่เขาก็เลยซื้อ ซื้อติดมือมาว่ามีคนกินเป็นหมู่ เพราะว่าวันเกิดแม่เขา ซึ่งแม่เขาอะอยู่ไทย ซึ่งแม่เขาก็เสียชีวิตไปแล้วเด้ หมู่เจ้าฟังเด้อ นั่นล่ะ ซื้อมาแล้วก็คือมานั่งกินอยู่นี่ อยู่บ้านนี่ แล้วก็ฉันก็เลยแบบมีของกินในตู้ ฉันก็เลยเฮ็ดมา มานั่งกินกับเขา แต่ว่าเธอบ่ต้องห่วงว่าฉันกับเขาน่ะบ่มีอิหยังกัน เจ้าของนี่ว่าปี๊ดแฮงแฮง แบบอยากกรี๊ดแบบว่าให้มันฮ้องไปสิบบ้านแปดบ้านให้เพิ่นรู้เลยว่าปัดโธ่ เอิ้นเขามานวดอยู่บ้านบ่พอ ให้เขาซื้อไวน์มานั่งกินอยู่บ้าน แล้วเฮ็ดให้เขากินอีก ป๊าด มาสูนให้ผัวแท้ว่าซั้น แต่ด้วยความที่ว่าผัวนี่เว้าก็บ่มีพิรุธหยังหรอก เจ้าของก็แบบกับผัวบ่เคยผิดกันแหม เจ้าของก็พยายามในใจนี่แบบสูนแฮงแล้วก็ก็ข่มไว้ใจเย็นไว้ แต่ว่าคิดว่าหน้าเจ้าของต้องออกล่ะ สีหน้านี่ต้องออกล่ะ เพราะว่าสูนแฮงแหม เจ้าของก็เลยถามผัวไปว่าเธอบ่ได้มีอิหยังกันแม่นบ่ ผัวก็ยืนยันว่าบ่ได้มีอิหยังกัน แล้วก็ถามว่าเขามาหลายเทื่อยังผู้หญิงคนนี้ ผัวก็บอกว่าเพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละ ฉันก็บ่คิดว่ามันจะเป็นประเด็น บ่คิดว่าเธอสิเป็นจั่งซี้ว่าซั้น ฉันก็เอาขวด <laughs> ว่าฉันฉันก็เอาขวดไวน์ไปถิ้มหม้องอื่นแล้วว่าซั้นหมู่เจ้า ว่าซั้น ฉันเอาไปถิ้มหม้องอื่นแล้ว เธอจั่งสิ อั่น บ่ได้มา มาแล้วเธอกลับมาจากมาเที่ยวแล้วเธอจั่งสิบ่ได้อารมณ์เสีย ว่าซั้น ฉันเอาไปทิ้งหม้องอื่นแล้ว ฉันขอโทษที่เฮ็ดให้เธอบ่สบายใจ แต่ว่ารับรองว่าฉันบ่มีหยังกับเขาแน่นอน ฉันรักเธอคนเดียว นี่ล่ะ เอามาเว้านี่ล่ะ หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดบัดนี้ <laughs> หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด ถามอยู่เดะว่าเขาอยู่โดนปานใด บอกว่านวดชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ อ่า นั่งดื่มกันประมาณแบบสองชั่วโมงส่ำนี้แหละ อยู่นี่ก็สามชั่วโมงแล้ว แล้วก็หล่อนก็กลับ เจ้าของก็เลยถามว่า ฉันเคยเห็นหมอนวดคนนี้บ่ ก็บอกว่าเคย ก็เห็นอยู่ อยู่ร้านที่ว่าเราไปนวดนั่นแหละ คำถามก็คือว่า หนูนี่สูนแรง หนูว่าสิไปหาอีนางหมอนวดนั่นอยู่ร้านนั่นล่ะ มันเป็นตาไปบ่ พอหนูคิดว่า หนูคิดว่าเขาอะแน่นอนเลย นำกันแน่นอนว่าซั้น หนูคิดว่ามาปานนี้แล้วซื้อไวน์มากินขวดบักใหญ่แหม หมดปานนี้แหม แต่ว่าหนูสิโวยผัวนี่หนูก็บ่อยากโวยแรง เพราะว่าหนูอะถ้าเกิดมีหยังขึ้นนี่ เกิดเขาส่งหนูกลับหนูจะบ่มีหม้องอยู่บ่มีหม้องไป หนูก็เลยอดอดไว้เด้อใจ หนูว่าสิไปหาผู้หญิง หนูเลยอยากมาถามยายแอร์ ถามเบิ่งแหน่ว่าหนูสิไปหาเพิ่นอยู่ร้านดีบ่ มาถามแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้บ่ต้องมาบ้านฉัน คือแต่ข้อยก็บอกอยู่มันต้องมันต้องหยุดที่ผู้ชายเดะ เพราะว่าผู้หญิงอะ อันนี้ข้อยบอกเพิ่นเด้อว่า เพราะว่าผู้หญิงอะ จ้างเขา เขาเป็น เขาเฮ็ดงานนวด จ้างเขาแล้วซึ่งให้พิเศษให้ค่านั้นค่านี้เขา เขาก็เขาอยากได้เงินเขาก็ต้องมาเนาะ มันต้องโทษที่คนเจ้าของ สิไปหาเขาอยู่หั้นมันสิคือบ่ มันสิบ่ถูกเขารุมร้ายบ่ ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ ปกติข้อยสิบ่ค่อยให้ความคิดเห็นเดะ ยามข้อยเฮ็ดคลิปนั่นแหละ ข้อยเลยว่าจะโดนเขารุมมาเดะ มันสิคือบ่ เอา เอานี่ก็มาถามหมู่เจ้าแล้วบอกว่า ย้านผัวเอิ้นเขามาใช้บริการอีกแหม ยามเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดงานจั่งซี้แหม เจ้าของเฮ็ดงานไปนั่นไปนี่ย้านเขาหลอยมาหากัน สิไปหาเขาอยู่พู้นดีบ่ บอกว่าบ่ต้องมา ฉันบ่ต้องการนี่ ที่หน้าที่หลังนี่ก็คือแบบว่าบ่ต้องมาบริการผัวฉันฮอดบ้านเด้อ ฉันบ่เอา มันสิคือบ่คันหนูไปบอกเขา เขาสิว่าหนูอันนี้กันบ่ ในฐานะว่าคนไทยนำกันว่าซั้น เอ้า หมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใด หมู่เจ้าคอมเมนต์มาเด้อจ้า บอกน้องเพิ่นแหน่ เอ้า ข้อยแต่ข้อยนี่บ่อยากเชื่อปานใดแหล้ว ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินปานนั้นเนาะ อยู่นำกันสามชั่วโมงปานนั้นเนาะ เอาเอาเอา เม้นให้เพิ่นแหน่จ้า เอาขอบคุณเด้อจ้า ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ข้อยแหน่ กดให้แหน่จ้า ขอร้อง ขอร้องจ้า กดให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ